บ ตอนนี้น้องมินสิพามา ไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สด ไลฟ์สดที่อ่าบ้านหวายนะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดสารคามวัดอะไรนะพี่นิด
วัดป่าสามัคคีธรรม
วัดป่าสามัคคีถ้ำนะครับ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอันนี้กำลังสร้างนะครับ สร้างแล้วก็ยอดเจดีย์ข้างหลังนะครับ ยอดเจดีย์ข้างหลัง เดี๋ยวจะพาชมดูนะครับผม พาชมดูนะครับ อืม เดี๋ยวเด้อครับผม ขออนุญาตแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ผมสวัสดีครับ อ่า แม่แม่ เอฟ ซี ครับ ครับผม ครับ พอดีว่าน้องมินก็จะมาบอกบุญนะครับ ผมบอกบุญก็คือจะยกยอดของเจดีย์ตรงนี้แล้วก็ตรงศาลาตรงนี้นะครับผม ก็จะบอกบุญแม่แม่ เอฟ ซี ใครอยากร่วมผลไม้สมทบในลานพิธีบวงสรวงนะครับ ของวันที่ยี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวน้องมินจะพาไปเบิ่งเด้อครับวันนี้ก็อยู่กับใหญ่นะครับ ครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้ออ่า ใครอยากร่วมบุญสมทบผลไม้นะครับ ใส่พิธีเดี๋ยวสิพาไปงานเพราะว่ามันจืดนะครับ ขออนุญาตถอดเกิบเด้อครับ ผม ขออนุญาตถอดเกิบตอนนี้พระอาจารย์ไปอ่า ไปดูโฉนดธุระนะครับ ผมวันนี้ก็มาจัดแจงอันนี้ก่อนนะครับ ผม อันนี้ก็สิเป็นแม่แม่ๆเพิ่นนะครับ ผม อ่าน้องมินสิมาบอกบุญเด้อครับ ใครอยากร่วมสมทบผลไม้ ใส่ลำพิธีของพระอาจารย์วันนั้นจะเป็นยกยอดเจดีย์แล้วก็วางศิลาฤกษ์ศิลาธรรมด้วยนะครับ ร่วมผลไม้ร่วมสมทบกับพระอาจารย์ได้นะครับผม อันนี้ก็แม่ๆนะครับ เพิ่นก็มาเตรียมตะผูกกัน เป็นตะมื่นบ่เนาะแม่ ลูกก็บ่ได้ระวังแล้ว ลูกก็ใส่นี่แหล้วถอดมาได้ไหมครับ อันนี้ก็สิเป็นแม่ แม่ออกค่ำนะครับ แม่ออกค่ำบ้านห้วยหวายว่าปีปทุมเฮาเนาะครับ วัดศิลาธรรมนะครับ เพิ่นก็มานี่แหละครับฮะเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่จ้ะ
เมื่อยก็อดเอา แม่นเอาบุญเดี๋ยวสิให้
ประจำ
เดี๋ยวผมสิให้โชค
จ้า
สาสาธุสาธุเราเราเราได้มีโอกาส เราได้มีโอกาสร่วมบุญกัน
มาเฮ็ดประจำอยู่นี่น่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญแม่ บอกบุญซอยร่วมด้วยช่วยกันเนาะแม่เนาะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
บุญก็ขึ้นอยู่ที่ดวงเฮาดอกเนาะ
อยู่กับการกระทำ
อยู่แม่นบุญก็อยู่กับการกระทำพร้อมถูกแม่นแม่ อันนี้ก็จะเป็นที่ประรำพิธีที่ผมจะมาเปิดให้พระอาจารย์นะครับ เป็นนะครับบวงสรวงผลไม้เก้าหัวหมูถ้าแม่แม่ เอฟ ซี อยากร่วมสมทบมาก็ร่วมสมทบมากับน้องมินได้เด้อครับ ผมก็จะมาใส่ เพราะว่าท่านจะเปิดว่ายกยอดเจดีย์ใครอยากร่วมบุญสร้างวิหารหรือสร้างเจดีย์กับพระอาจารย์ก็ได้นะครับ ไปใช้นี่แม่ ไปใช้นี่
มาพี่ไปพี่ยางน้ำไฟนั่นนั่น
อืมอันนี้ โอเคแล้วแม่นบ่
จ้ะ
โอเคแล้วเนาะ
นี่ยางไปสายนี่เลยตามนี่เลย
เกือบก็บ่ได้ใส่เดี๋ยวนี้แม่
ใส่บ่ได้
นี่ล่ะคนคนสิเป็นเศรษฐีต่อไปจังซี่ล่ะ
อนาคตข้างหน้า
สาธุ
บ่แน่นอนเด้อลูก
อันซุมนี้มันก็สิพ่วงหม้องนี้แม่นบ่แม่
พ่วงไปตามหน้านี่ล่ะอืมจับสองเส้นนี้
อ๋อครับ ครับ อ่าเดี๋ยวน้องมีสิพามาเบิ่งครับ ผลไม้อันผู้ใดอยากร่วมสมทบอัน บอกอันนี่นำแหน่เด้อแม่ไผอยากเอามาร่วมในประรำพิธีก็ได้
จ้า
แม่นครับเพราะว่ามันจะได้บุญหลายๆทอดเฮาพร้อมนะแม่มันพอทำพิธีเสร็จก็ไอ้นี่แม่ เดี๋ยวผมสิพาไปไปดูยอดเจดีย์นะครับผมการพญานาคเกี่ยว ไปเรื่อยๆแม่นแม่ไปเรื่อยๆขึ้นรถขายโอขายโอ่งเนาะแม่เนาะอันนี้ก็พี่สาวก็มาเป็นร้านนะครับพี่นิดนะครับ พี่น้องเอ้ยถือผมถือแจกสามตัวรัฐบาลซื้อกระเป๋าใหม่แต่ว่าป้ายก็บ่กล้าออกดอกย่านเขาว่าของเก่า <laughs> แม่นย่านเขาเจ้าบ่ฮู้ว่าซื้อไหมใครอยากร่วมบุญหรืออยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ อ่าบ้านหวายเด้อครับ ผมอำเภอวาปีปทุม จังหวัดสารคามเด้อครับ วันนี้ผมสิพาไปเบิ่งยอดเจดีย์บัดนี้ อันนี้ก็พ่อพ่อผู้ซอยเพิ่นมาซอยพระอาจารย์นะครับกำลังทำอันนี้นะครับ พี่นิดเห็นใกล้ไหมเห็นใกล้อยู่ใช่ไหมมาพี่นิดฝั่งนี้ก็ได้ครับโอ้โหรองเท้ากับว่าไทยนี่เนี่ยพี่ก็เดินมาใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ เหมือนได้เล่นตมยังไงไม่รู้อะนี่ครับก็เป็นเจดีย์นะครับ เป็นว่างไม่ว่างหยังมันซูมได้อยู่นะพี่นิดซูมอันนี้ ได้ปะพ่อ
ยัง
เดี๋ยวจะฝากด้วยอย่าทุบมือถูกเด้อ
เหลี่ยมฟางอะไรฟางอะไรเข้า
อันนั้นมันต้องยกหางขึ้นใช่ไหมพี่นิด ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับผมก็บอกเป็นสะพานบุญนะครับใครอยากร่วมสมทบผลไม้นะครับผมในพิธีบวงสรวงที่วัดศิลาธรรมนะครับผมบ้านหวายอำเภอปทุมวาปีจังหวัดสารคามเออวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามเด้อครับผมขอโทษที่พอดีว่าติดติดติดหมอลำนะ <laughs> ติดหมอลำนะครับเลขงวดนี้ของวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมิถุนาขึ้นเดือนหกเพราะห้ากับหกและหนึ่งมันจะมาพร้อมกันก็คือรวบใส่กันเด้อครับผมเลขขันน้ำมนต์ของเมื่อวานต้องไปติดตามเพจอาบารมีปู่ย่าแล้วก็มิมินพาเฮงนะครับผมเพราะผมจะเอาลงในเพจและใน YouTube และในเฟซผมนะครับเฮียโต้สปอร์ตเลสซิ่งเด้อแม่แม่เด้อมันจะมีเลขอ่าถ้าน้องมินบอกไปแม่แม่อาจจะลืมว่าสิฮอดมือนั้นมันจะมีศูนย์สามเก้า เก้าเจ็ดหนึ่งและศูนย์เจ็ดสามโอ้ยไม่ใช่ ศูนย์เจ็ดสามและศูนย์เจ็ดเก้านะครับผมแต่ว่าการทำพิธีพรุ่งนี้นะครับของวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจะเป็นการที่วันนี้คือมาเตรียมการขอรอพระอาจารย์นะครับเพราะว่าพระอาจารย์ไปดูจัดการเรื่องของที่วัดก่อนนะครับไปกับลูกพี่นะครับเลขที่น้องมินชอบก็จะมีศูนย์เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์สามด้วยครับอันนี้ที่น้องมินชอบส่วนตัวนะครับผมแต่ว่าวันเลิกทำพิธีเพราะว่าจะทำอีกที่ก็บ่รู้ว่าเป็นเลขตัวใดนะครับผมเพราะว่ามันขึ้นของเดือนเดือนห้าเดือนหกตามมาและสุริยะจันทราจะเป็นหนึ่งสุริยะจันทราจะเป็นหนึ่งเด้อแม่แม่รวบใส่กันก็คือห้าหกหนึ่ง หนึ่งห้าหกหรือถ้ากันไปก็คืออันนี้เป็นเลขอ่าตีปรมัตถ์ตีปรมัตถ์ก็คือทางโลกถ้าตีทางธรรมก็คือทางสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อครับอันนี้เป็นตีปรมัตถ์นะครับเอาเดือนห้าและเดือนหกประกบและสุริยะจันทราจะเป็นหนึ่งทันทีแต่ก็ให้แม่แม่เบิ่งคลิปแล้วไล่ย้อนเบิ่งคลิปเอาเด้อครับว่าเลขๆส่วนมากน้องมินจะเน้นสามตัวนะครับผมสองตัวน้องมินบ่ค่อยตัดปานใดเมื่อวานก็แตกฮานอยนะครับก็คือเฮาใส่เสี่ยงโชคเสี่ยงโชคแล้วก็เอาที่เราได้โชคทรัพย์ก็คือมาร่วมสมทบบุญนะครับในศาลากับบ่ทันได้สร้างแล้วก็เลยอยากบอกบุญแม่ๆเพื่อเพื่อแม่ๆอยากโอนร่วมสมทบกับน้องมินซื้อผลไม้เพราะว่ามันต้องใช้บวงสรวงเยอะมากนะครับหัวหมูเป็ดไก่จังซี่นะครับก็เพราะว่าเดี๋ยวน้องมินก็จะทำไปทำนู่นนี่เราจะไปขัดห้องน้ำล้างห้องน้ำช่วยพระอาจารย์ด้วยก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับอ่าเฟซน้องมินก็เฮียโต้สปอร์ตเลสซิ่งนะครับผมหรือติดตามทางช่อง YouTube ได้นะครับเพราะตอนนี้เละเละหมดแล้วนะครับกระเป๋ากับบ่กล้าถอดป้ายหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิทวงบ้านบ่ได้ซื้อใหม่นะมันเป็นกระเป๋าใหม่แหมครับกระเป๋าเงินล้าน <laughs> เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ ช่วงนี้ดวงดวงน้องมินกำลังแบบเฮงนะครับเพราะบุญบุญหนุนนำบุญนำพาบุญหนุนส่งนะครับผมบุญหนุนนำบุญนำพาบุญหนุนส่ง สาธุ ก็ เดี๋ยวน้องมินจะลงเวทีก่อนด้วยครับ ก็ขอขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับ ที่ร่วม ปัจจัยหรือร่วมถวายผลหมากรากไม้ช่วยพระอาจารย์และร่วมสมทบบุญกับน้องมินนะครับผมก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืน สุขภาพพลานามัยแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดให้สมดังใจนึก พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะอะอุนะมะพะทะลึลือเด้อแม่แม่ร่ำรวยเงินทอง โชคทรัพย์ ให้อายุ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปีเด้อครับ สาธุ ขอบคุณพี่นิดนะครับ และก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ที่มาช่วยนะครับผม <laughs> ตอบตอบแม่แม่ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี ตอบตอบตอบพี่นิดมา ครับผม ครับก็ขอบคุณนะครับผม สวัสดีค่ะน้องมินไม่เห็นไลน์นานเลยอ๋อพอดีว่าน้องมินมาอ่าทำบุญนะครับ มาอยู่กับพระอาจารย์ครับ มาอยู่กับพระอาจารย์ แล้วก็พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองจะเป็นวันอ่า วันอะไรนะวิสาขบูชาใช่ไหม จะเป็นฤกษ์ดีนะครับ เป็นปีมะโรงที่จะเปิดอ่าวิธีของตัวนี้ด้วยนะครับ วิธีของตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ลานธรรมก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมเป็นวิธีที่น้องมินต้องเปิดนะครับ เปิดให้พระอาจารย์ แล้วก็มีนางรำที่ตามฤกษ์ ฤกษ์คณาด้วยนะครับผม ก็จะมีข้างบนด้วยนะครับ องค์ปู่มุจลินนะครับ นี่ก็เป็นลานธรรมนะครับผม ขอบคุณนะครับ ยกมือขออนุโมทนาร่วมบุญด้วยนะครับ ครับผม หรือติดตามเฟซอ่าน้องมินเฮียโต้สปอร์ตเลสซิ่งหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของน้องมินก็คืออ่าโต้เลิฟแล้วก็เลขสามสามตัวนะครับ โต้เลิฟนี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โต้เลิฟ สามสามสามมันจะขึ้นอาโต้เรซซิ่งนะครับผมถ้าใครอยากร่วมบุญกับน้องมินเด้อครับ ว่าน้องมินมาเป็นเด็กวัดครับ น้องมินมาเป็นเด็กวัด มาบวชถือศีลภาวนานะครับผมก็มาเป็นเด็กวัดช่วยพระอาจารย์เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวน้องมินจะขอลงเวทีเพราะว่า อ่าเหมือน ฝนจะตกนะครับผม ว่ากสิได้ไปซอยแม่ๆนะครับ ขออนุโมทนาบุญสาธุกับทุกท่านเด้อครับ เดี๋ยวน้องมินจะขอลงเวทีก่อนนะครับ สาธุสาธุนะครับ ขออนุญาตลงเวทีก่อนเด้อแม่ๆครับ เหมือนอ่าฝนฝนรินแต่ว่าต้องทำวิธีหยุดฝนก่อนนะครับผมน้องมินต้องทำวิธีหยุดฝนก่อน เพราะเดี๋ยวอ่าเอกราชกับเอกอนันต์นะครับ บริวารซึ่งเขาให้ เบื้องบนและเบื้องล่างเขาทำหน้าที่ให้ฝนนะครับ ให้ฝนและให้น้ำนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปทำพิธีจุดขอเขาก่อนนะครับผม สาธุครับพาแม่แม่ๆอยากร่วมบุญสมทบ กับน้องมินก็รวมได้เด้อผลหมากรากไม้เพราะว่าก็จะเอามาใส่พิธีบวงสรวงให้พระอาจารย์ครับทำบุญหลายๆที่ เราบอกบุญเป็นสะพานบุญบุญหนุนนำบุญหนุนส่ง เดี๋ยวขออนุญาตแม่ๆลงเวทีก่อนเด้อครับผมสาธุครับให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองหลั่งไหลมาเทมา ด้วยชัยบารมีเปิดนะครับ สาธุสาธุสาธุครับ